เราจะเลาะหาดูกล้าก่อนนะคะเพื่อนๆ สามข้าวหรือว่าแซมข้าวนะคะเพื่อนๆ อู้ หน่อไม้ก็เริ่มหลายแล้ว ตัวบุ้งตัวหนอน นี่ ผักเสี้ยน แก่แท้ เก็บผักเสี้ยนให้แม่ย่านำ มดกะหลายอยู่เด้อเพื่อนๆ เด้อ มันใหม่มันก็จะงามๆ เนาะเพื่อนๆ จะสามข้าวด้วยนะคะเพื่อนๆ มดกะหลายนะ ต่อไปยายจ๋าก็คงจะหาคนมาเสียหญ้า อ้าว ถั่วลิสง หาคนมาเสียหญ้าได้บัดนี้เพื่อนๆ เด้อ ให้เขาตากแดดไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวไปดูข้าวที่ อันไหนที่พอที่จะมาสามได้นะเพื่อนๆ แดดแท้ๆ เด้ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ฟักทองเกษตรของเรา เป็นที่น่าพอใจนะคะเพื่อนๆ ถ้ามดหรืออะไรมันไม่มาทำเขาก่อนนะคะเพื่อนๆ โอ้ยมันแดด เราไปหาร่มก่อน ที่จริงยายจ๋าไม่ได้อยาก เราจะมาดูว่าตรงไหนที่เรา อันนี้ก็เป็นเงินเนาะเพื่อนๆ ยอดขี้เหล็ก สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ ยายจ๋าจะลองถอนตรงนี้ดู เบิ่ง เวลาน้ำมาบ่ามาแบบนี้เพื่อนๆ มืดๆ เพราะว่า วันนี้แดด วันนี้แดดแรงมากๆ เพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ บัวทองหมูปีศาจ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกเลิฟทุก